หมอปลายเปิดคำทำนายโควิดกลายพันธุ์อีก สูญเสียคนบันเทิง การเมืองร้อนแรงขึ้น หมอดูทำนายปีที่ผ่านมา หมอปลายพรายกระซิบ ได้ให้สัมภาษณ์กับสองพิธีกร คุณบุ๋มปนัดดาและคุณอั๋นภูวนาถ ในรายการแซะ หมอปลายได้เปิดเผยว่าโควิด สิบเก้า จะกลายพันธุ์อีกครั้ง ช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน อาจกระทบประชากรเกี่ยวกับอาหารการกิน แต่ไม่ส่งผลกระทบถึงชีวิต หลังจากนี้สถานการณ์โควิด จะไม่รุนแรงเท่าปีก่อนๆ พร้อมเผยต่อว่าดารานักแสดง จะติดเชื้อโควิดจำนวนมากในช่วงนี้ และจะสูญเสียคนในวงการบันเทิง จากโรคซึมเศร้าหลายราย ในเดือนกุมภาพันธ์ ส่วนเรื่องการเมืองร้อนแรง มีคนบาดเจ็บถึงช่วงปลายปี หมอปลายอธิบาย สิ่งที่ท่านยมบอกเรื่องของโอมิครอน มันจะกลายพันธุ์อีกช่วงเดือนมีนาคม และเดือนเมษายนอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าการกลายพันธุ์ครั้งหน้า น่าจะเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินของเรา หรือพวกสัตว์สิ่งมีชีวิตอยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้น แต่ถามว่าอันตรายมากไหม ในเรื่องของชีวิตมนุษย์ คงไม่มาก แต่เสี่ยงในเรื่องของอาหารการกินค่อนข้างเยอะ ความหมายคือ อาจจะติดเชื้อหรือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนอาหาร ต้องหาแบบต้องฆ่าเชื้อโรค ต้องมีน้ำยาคลีนอาหารก่อน ที่จะมาทำกับข้าวอะไรอย่างนี้มากขึ้น แต่ถามว่า ถ้าพูดถึงความรุนแรงที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพชีวิต การตาย การป่วยหนักล้มหายตายจากไปของคน ก็ยังไม่แรงเท่าเดลต้า ไม่แรงเท่าสมัย ที่เป็นโควิด สิบเก้า ตอนนั้น แล้วสิ่งหนึ่งที่หมอปลายพูด เราจะเห็นภาพชัดเจนเลยบอกว่า คนในวงการบันเทิงจะติดโควิดกันเยอะ สำหรับปีนี้ แม่นมาก พูดได้ว่าก็จะเยอะกว่านี้ไปอีก ก็จะเยอะจนคนในวงการบันเทิง แทบจะชินเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันก็เหมือนจะเป็นโรคทั่วไป เหมือนคนเป็นหวัดเป็นมะเร็งแบบนี้ แต่ด้วยการที่จะต้องใช้ชีวิต หรือว่าการดำรงชีวิต มันต้องอยู่ให้ได้ เพราะคนเดี๋ยวนี้ ติดคนโน้นก็ติด แต่ก็ยังคงต้องทำงานกันต่อ และหากถามย้อนไปนิดว่า เวลาที่หมอปลาย เห็นเรื่องพวกนี้ เห็นเป็นภาพหรือเป็นเสียง หมอปลายพูดได้เลยว่า เราต้องจุดธูปถามท่านก่อน ท่านจึงจะมาบอกซึ่งบางครั้งก็มาด้วยเสียง บางครั้งก็แฝงไปเลยพูดออกจากปากไปเลย หรือว่าบางครั้ง ก็จะให้เห็นเป็นภาพชัดๆว่าลักษณะนี้นะ อีกเรื่องที่ต้องถามเกี่ยวกับคนในวงการบันเทิง หมอปลายบอกว่าปีนี้เราจะเสียคนในวงการบันเทิง จากโรคซึมเศร้าเยอะ ยังจะมีอีกหลายรายไหม หมอปลายพูดได้เลยว่าเท่าที่ดูยังมีอีกหลายรายค่ะ เราดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงกัน และในเดือนกุมภาพันธ์จะหนักกว่านี้ เพราะฉะนั้นปลายอยากให้ทุกๆคน ดูแลสุขภาพจิตให้ดี เพราะว่ายังไงวงการบันเทิงก็จะต้องดีขึ้น แต่ว่าช่วงนี้เราทนกันมานานแล้ว อยากให้อดทนกันอีกนิดเดี๋ยวก็ดีขึ้น เพราะอีกไม่แค่กี่เดือนก็หลุดแล้วล่ะค่ะ แล้วโดยภาพรวมนอกจากโอมิครอนนอกจากโควิด มีอะไรที่น่าห่วงและน่าตื่นเต้นในปีนี้อีกบ้าง เราจะได้ตั้งรับกัน ปีนี้เรื่องของการเมืองหนักค่ะ หนักมากจนน่ากลัว ก็จะมีการบาดเจ็บ มีของจริง มีควันจริง เลือดจริง จะเริ่มประมาณเดือนกุมภาพันธ์ กลางเดือนจะเริ่มมีควันมีอะไรขึ้นมา แล้วเดือนเมษายนก็จะเห็นว่าภายใน น่าจะเปลี่ยนแปลงหนักกว่านี้ ตอนนี้แค่เพิ่งเริ่ม เป็นแค่จุดเริ่มต้น เป็นแต่รอยสะกิด ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบจริงจัง ถามว่าลากยาวไหมจากพื้นที่ดู ไม่เกินเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอน ซึ่งมันจะมีผลกระทบ กับเศรษฐกิจในเรื่องของปากท้องไหม เพราะตอนนี้ก็กระทบอยู่แล้ว แต่จะเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ หมอปลายบอกเลยว่าดูแล้วไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้อีกแล้วล่ะค่ะ แต่ดูแล้วช่วงกลางปีจะเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกที่มันจะพัง คนที่มีเงินทุนหรือใครที่ลง พวกคริปโต หรือใครที่เล่นหุ้น จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะมากมาย เศรษฐกิจจากคนกลุ่มนั้นด้วย ที่เข้าพังจากการที่กระดานล้มและคนทั่วไป ก็จะต้องช่วยกันเอง มิถุนายนจะหนักกว่านี้ เพราะแบบว่าหนักจริงๆ มาถามเรื่องที่ชุ่มชื่นหัวใจกันนิด เกี่ยวกับตัวของหมอปลายเอง เห็นบอกว่าจะไปบวช หมอปลายตั้งใจจะไปบวชเมื่อสองปีที่แล้ว แต่เพราะว่าติดโควิด แล้วเราก็เรียนและศึกษาพระพุทธศาสนามา ว่าถ้าเวลาที่เราได้บวชเราอยากจะบวชเป็นภิกษุณี เราตั้งใจว่าเราจะทำให้ได้ แล้วเราก็จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านคุ้มครองเรา ทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่ และก็ตอบแทนคุณแผ่นดิน แต่กว่าจะติดต่อเรื่องได้ เพิ่งมาติดต่อได้ในปีนี้ และเราก็เลยคิดว่าจะบวชช่วงเดือนมิถุนายน เป็นจำนวนสามเดือนค่ะ เพราะเราจะต้องไปปลงผมที่เนปาลหรือศรีลังกา เพราะประเทศไทยไม่สามารถทำได้ ถ้าจะปลงผมเป็นภิกษุณีนุ่งเหลืองห่มเหลือง ซึ่งณช่วงนั้นท่านบอกว่าไปได้คือท่านกำหนดไว้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ต้องปลงผมเรียบร้อย และห่มเหลืองเรียบร้อย แต่เราก็เตรียมแผนสองเอาไว้ ถ้าเกิดบินไม่ได้ก็จะบวชเป็นชีพราหมณ์ก่อนแล้วค่อยไป แต่ยังไงก็ต้องโกนผมและบวชให้ได้ค่ะ หมอปลาย อาจจะเป็นคำถามที่แปลกหน่อย หมอปลายเคยสงสัยไหมว่า ทำไมท่านถึงคุยกับหมอปลาย ท่านยมบอกว่าท่านคงคุยกับคนอื่น แต่เราเป็นประเภทที่ลองหนักมาก แต่พอเชื่อเราก็เชื่อหนักมาก คือเวลาที่เราทำเราไม่ได้ทำเพื่ออะไรบางอย่าง เวลาที่เราไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาคุ้มครองเรา เราก็จะตั้งจิตว่าเรายอมทำทุกอย่างที่ท่านสั่งค่ะ ตอนนี้ได้ข่าวมาว่าคิวดูดวงยาวมาก แล้วก็ดังไปถึงประเทศจีนเลย ต่างชาติบอกว่าอยากให้บินไปเหลือเกิน หมอปลายพูดเลยว่าจริงๆเราก็อยู่ต่างประเทศมาตลอดอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ทางมาเลเซียฮ่องกง สิงคโปร์ ก็จะรู้จักเราอยู่ ถามว่าเราเห็นตลอดเวลาไหม เราบอกท่านค่ะว่าเราเห็นตลอดเวลาไม่ได้ เพราะเราสงสารคนใกล้ตัว เพราะเหมือนเราระแวงตลอดเวลา หมอปลายอยากจะฝากอะไรถึงคนไทยในช่วงนี้บ้าง ตอนนี้ข้อแรก อยากให้ประหยัดนะคะ ข้อที่สองทำเกษตรที่บ้านทานผักผลไม้ และอย่าประมาทในเรื่องของเชื้อโรค ศึกษาก่อนที่จะไปฉีดวัคซีน โดนเข้าไป ท่านยมบอกว่าสี่เข็ม อย่าเกินนั้นเดี๋ยวจะเป็นหนักกว่าเดิม สุดท้ายนี้มีข่าวดีอะไร ที่จะเกิดขึ้นในประเทศนี้บ้าง ข่าวดี น่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แต่ก็อดทนหน่อย เพิ่มเติมอีกนิดนะคะ วันนี้หมอปลาย มาชวนดูเคล็ดลับจัดโต๊ะทำงานยังไงให้มีความสุขในปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า สำหรับคนทำงานที่ไม่แน่ใจ ว่าควรจะจัดโต๊ะทำงานอย่างไร ตั้งโต๊ะตรงจุดไหนถึงจะดี วันนี้มีคำแนะนำจากหมอปลายพรายกระซิบมาบอกกัน อย่างแรกสิ่งที่ห้ามเลยก็คือ ห้ามนั่งอยู่ตรงกระจก หรือห้ามนั่งอยู่ริมหน้าต่าง หรือถ้าเป็นหน้าต่างบานใหญ่ๆ แล้วคุณหันหลังตรงหน้าต่าง อันนี้เรียกว่าฮวงจุ้ยไม่ดี ทำได้ก็คือหันข้าง หันข้างยังพอแก้ได้ แล้วก็หาผ้ายันหรือฉากมากั้น อันนี้จะช่วยแก้ได้หนึ่งระดับ อย่างที่สอง ที่ห้ามก็คือ ห้ามนั่งใกล้กับทางหนีไฟ ตู้ไฟที่เก็บหรือว่าคานพวกนี้ไม่ได้เลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือทางสามแพร่ง เวลาที่จะทะลุออกมาจากทางประตู แล้วก็มาเจอโต๊ะของเราขวางอยู่ อย่างนี้หลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยง แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้หากระจก หรือหาผ้ายันมาวางเอาไว้ แล้วใส่กรอบ ให้พลังสะท้อนออกไป ก็จะนั่งได้ตามปกติ ขณะเดียวกันสิ่งที่เธอแนะนำว่าควรจะมีเพื่อเสริมในปีนี้ คือรูปปั้นกระต่าย และรูปปั้นม้าวิ่งแปดตัว ซึ่งถ้าไม่ใช่รูปปั้น จะปริ้นเป็นภาพออกมาก็ได้เช่นกัน วางเอาไว้ข้างหน้า หันม้าให้วิ่งออกข้างนอกนะคะ ให้ม้าไปสู้กับศัตรูข้างนอก แล้วเราก็จะได้ทำงานสบาย ไม่มีปัญหาใดๆ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับหนึ่ง ที่จะช่วยให้กับพนักงานออฟฟิศ หรือการที่จะต้องมีโต๊ะทำงาน ได้นั่งอย่างมีความสุข ทำงานได้อย่างสบายใจ